ปูแดงพี่น้องครับบ่แม่นปูนาเด้อพี่น้องครับปูแดงเบิ่งแกะให้เบิ่งข้างในพี่น้องครับโอ้ยแบบ แบบแดงๆมันคักอื้อบายเข่าพี่น้อง แบบที่เด็ดเลยได้นี่ นี่ มากินแกล้มกับหอยเชอรี่มื้อนี้ครับได้ไปย่างเที่ยวตลาดลาวพี่น้องครับเนี่ย ได้ปูแดงมา โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุคนครับมาพบกับขุนวาลพาแซ่บคือเก่าครับผมนะครับมาแซ่บๆกันครับผมมื้อนี้ แซ่บๆกันมื้อได้ก้อยหอยเชอรี่พี่น้องครับมื้อนี้ นี่ โตยังไง เอาตาออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ได้ปูแดงนะครับ ปูแดงพี่น้องครับบ่แม่นปูนาเด้อพี่น้องครับปูแดง เบิ่งแกะให้เบิ่งข้างในพี่น้องครับโอ้ย แบบ แบบ มันมากพี่น้องครับนี่ แบบมันๆเลย ด้านในนี่แบบไข่ได้พี่น้องครับ ไข่คนละอย่างกับปูนาเด้พี่น้อง เดี๋ยวคือว่านสีแวะให้เบิ่งนะ ข้างใน นี่พี่น้อง แบบแดงๆมันคัก ป๊าด หวาน หวานพร้อมนะครับ มามาพี่น้องมาแซ่บๆกัน ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องโอ้ย ปูแดงมันคักขนาด บายเข่าพี่น้อง แบบที่เด็ดเลยได้นี่ นี่ มากินแกล้มกับหอยเชอรี่มื้อนี้ครับได้ไปย่างเที่ยวตลาดลาวพี่น้องครับเนี่ย ได้ปูแดงมา โอ้โห หอยแบบสดดีมากเลยพี่น้อง ปูแดง เนื้อแบบมันๆพี่น้อง มันอยู่ครับ ตัวผู้ก็มี ตัวเมียก็มีพี่น้อง เป็นตัวเมียเนี่ยไข่กับตัว ไข่ ตัวนี้ไข่บ่เนี่ย ตัวนี้บ่ไข่โอ้ไข่อยู่ อืม แต่ว่าไข่บ่หลายพี่น้อง มันคัก บางตัวไข่บ่หลาย อืม ไข่แบบตึงๆเลย อืม แล้วก็มีความมันพร้อมนะครับ อืม ปูแดง อืม หอยกรุบยอกอืม อื้อหือ เบิ่งตัวนี้สิไข่บ่หน่อย โอ้ไข่อยู่พี่น้อง ไข่อยู่ไข่อยู่ ไข่อยู่พี่น้องไข่อยู่ ไข่อยู่ มันมากเลยพี่น้อง โอ้โห บ้าจ้ะ มันเหรอ ตัวผู้ มัน มันปูจะเป็นแบบขาวๆอืม หอม แล้วก็มีความมันพร้อมนะครับ มันมากๆ ป๊าดโถ อืม อืม โอ้ตัวนี้พี่น้อง ถ้าเป็นตัว ตัวเมียไข่เกือบทุกตัวเลย อืม อืม มันแข็ง อืม อืม โอ้ยง่ายนะหัว เบิ่งไข่ โอ้โห แล้วก็มันพร้อมอืม อือหือ อืม มันแข็ง อ่ะ อ่ะ อือหือ มันแล้วก็หวานพร้อมเลยครับ เมื่อให้เบิ่งตัวเมียกันพี่น้อง แบบที่เด็ดเลยนะพี่น้องไง ข้างในแบบที่เด็ด ปูแดงก็เป็นตัวเมียเนี่ยโหแบบแซ่บพี่น้องครับเนี่ย ไข่เขาเป็นอันซีนเลยนะครับ เป็นอันซีนแบบมัน กลมกลมแบบอื้อหือรสชาติ อื้อหือ เข้ากันใหญ่ อืม มันดีมากๆ อื้อหือ ปูแดงแบบมันเลยพี่น้องครับ ตัวก็สิรักไปแล้วไปนี่ ครีมเขากล้ามนี่คนละแบบกับปูนาพี่น้องครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับอันนี้เป็นตัวเมียตัวเมียเนี่ยไข่กับตัวตัวเลยนะครับ ตัวตัวผู้ก็ยังเสียบคือเก่า จะมีแบบครีมมันๆทางในพี่น้อง จะมีแบบมันๆแบบนี้พี่น้องครับแซ่บ แล้วก็ ก้อยหอยเชอรี่นะครับแบบกรุบ แซ่บทุกตัวพี่น้องครับเนี่ย อื้อหือ หวาน แบบหอยเนี่ย สดๆนะครับเก็บขึ้นมาจาก จากน้าเราเอามาก้อยนะครับ อื้อหือ เมนูสองอย่างเนี่ยโหเด็ดเข้ากันมากพี่น้องครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับคุณว่านขออนุญาต จัดการในส่วนที่เหลือในก้อนนะครับเดี๋ยวแทะปูแล้วก็กินก้อยหอยก่อนนะครับขออนุญาตจัดการต่อก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่คอยเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของว่านคอยเข้ามาคอมเมนต์นะครับเติมกำลังใจให้ว่านเสมอมาจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องสุขุสุขคนคือเก่านะครับฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ ถึกใจก็กดแชร์เพื่อเติมกำลังใจให้ขุนวาลนะครับ สร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆถัดไปออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตลาพาจากนะครับ พี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม